นี่ ไนกี้เหมือนกันไหนหมุนที่ลูกหมุนหมุนหมุน เน่ เน่โอ้โหสมัยนี้
บี เอ็มครับ
บี เอ็ม บี เอ็ม หล่อมากเลยนะลูก บี เอ็ม อยู่ปอะไร
ปห้าครับ
ปห้า บี เอ็ม ใส่รองเท้าอะไรนี่
อาดิดาสครับ
ไหนลองหมุนสิลูกหมุนหมุนเอ้ยยะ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 เขาป้าด้วยป้านี่ อันนี้อะไรฮะ อันนี้คือไปทำผมที่ร้านไหนมาครับผม อ๋อไม่เกี่ยวครับครูครับผมอันนี้คือ Adidas อะไรครับ Adidas Nike บ้านพ่ออีกแล้วค่ะหนูชื่ออะไรลูก
ไอครับ
อยู่ปอไหนลูกไอ
ปสี่ครับ
ปอสี่ไอทำไมไอถึงรู้จักใช้รองเท้าคู่นี้ล่ะลูก
พี่ให้ครับ
พี่ให้พี่พี่อยู่ที่ไหนนี่ เฮ้ยปุ่มยังดีอยู่เลยไอ ใส่พอดีเท้าไหมครับ ไม่ดีมันหลวมเอาแล้วพอมันหลวมมันเล่นถนัดไหมล่ะลูกคะนี่ ก็เล่นถนัด
เพราะว่าผมมัดเชือกกระชับ
อ่าถ้าหากว่าสมมติว่ามันหลวมพี่ไอบอกว่าทั้งมัดเชือกก็ช่วยได้ใช่ไหมดี เฮ้ย Predator
เฮ้ย
Predator ไอ้ยามันใส่ดีไหมครับ
ดีครับฝนลงนะเชื่อ
ได้ไหนดูปุ่ม ไม่เป็นไรครับมันแค่ลินลินเฉยๆเฮ้ยดีอ่ะถ้าหากสมมติว่าเป็นคู่นี้แล้วถ้าไม่เป็นคู่นี้จะเป็นคู่ไหน
อืมไม่แน่ใจเลยครับก็ที่ไปซื้อก็เลือกคู่นี้เอาไว้แล้วครับ
คู่นี้เท่าไหร่ครับ
สองพันสี่ครับ
เฮ้ยดีอ่ะ เบอร์อะไรเบอร์อะไร
เออน่าจะสามหกครับ
เบอร์สามหกอ่ะยังเป็นของเด็กอยู่ นี่ได้เสียน้ำตาลูกผู้ชายไปหนึ่งกระบุงนะครับ เปิ้มเปิ้มใส่รองเท้าอะไร
ไอ้ Nike Mercurial Vapor สิบสี่ครับ
นี่เขารู้แบบละรายละเอียด Nike Mercurial Vapor สิบสี่หายร้องไห้ยัง หายแล้ว นี่อันนี้เบอร์อะไรครับเปิ้ม
เบอร์สามเจ็ดครับ
อุ้ยนี่ดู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 ปุ่มมันปุ่มมันปุ่มมันทำให้เรา spin ตัวอะไรดีไหมครับ ดีแล้ว speed ดีไหมลูกดีเมื่อกี้ก็ speed ดีที่แพ้ก็ไม่ได้แพ้อะไรเอ้ยไม่ได้แพ้ด้วยเสมอด้วยเนาะไม่เจ็บใจหรอกเนาะเอออ่ะเก่งมากครับสู้ๆต่อไปสู้ๆต่อไปนะนี่นะไอผมมีนะผมมีนะแล้วมันก็ไม่เอาอะไรมาให้เราดูนะถ้ามีมีจริงๆจับทวงน้ำจริงๆอะ
คู่นี้
เฮ้ยมีจริงๆใครครับ
คู่นี้ผมให้เขา
ไอให้เหรอเฮ้ยไอป่ามากเลยอะ ทำไมไอถึงให้เพื่อนคะ
เออตอนนั้นมันใส่ไม่ได้แล้ว
อ๋อเราก็เลยได้เป็นของรู้ไหมว่ามันคือยี่ห้ออะไร
ไอ้ยาพี
เน่ ให้มีคุณค่าบางคนให้ไม่รู้ด้วยว่าคืออะไรเน่ Adidas Predator ใส่ดีไหมครับ ดี เก่งมากสู้ๆครับหมดแล้วหมดยัง หมดทุกคนยัง ใครเหลือใคร ไหนเหลือคู่ไหน
ไอ้
อ้าวมาสิมาสิ มาสิเร็วเดี๋ยวตัดลง YouTube ให้ เฮ้ย Mercurial อะไรลูก เก็บตังค์ได้อุ้ยเบียร์ถือไว้เลยไม่รู้ของใครลูกเอาไปกินน้ำไหนดูสิครับโอ้โหฝนก็ตกเด็กก็สู้ สู้มากบอกเลยไหนเขาดูสิครับหนูชื่ออะไรลูก น้องโอมน้องโอมเล่นบอลไหมเนี่ย เล่นใช่ไหม น้องโอมใช้คู่นี้ของตัวเองหรือของใครลูก ของผมครับน้องโอมซื้อที่ไหนครับ
เดอะมอลล์ครับ
เดอะมอลล์คิดนานคิดนานเดอะมอลล์ราคาเท่าไหร่ตอนนั้น อุ้ยนี่ไปหาถามเขานี่ไงชื่อเขา ที่อาลีละสิใช่ไหมคะเพราะอาลีจะเป็นที่เดียวที่ปักชื่อ สุดยอดมาพวกนี้คนมีตังกันนะเนี่ยดูดิโหประชาชนคนมีตังนะครับผมโอ้โหโอ้โหแล้วนี่ก็ลายล้อมเพราะอะไรครับไม่ได้มีอะไรครับเพราะว่าฝนตกครับ